ถึงแล้ว
สาลวโนทยา
ซึ่งสาลวโนทยาน
อันเป็นสถานที่
อันเป็นสถานที่
เสด็จดับขันธ์
เสด็จดับขันธ์
พระปรินิพพา
พระปรินิพพาน
น ของพระศาสดา
ของพระศาสดา
ณ สถานที่แห่งนี้
ณ สถานที่แห่งนี้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมกราบสักการะบูชา
ขอน้อมกราบสักการะบูชา
ระลึกถึง
ระลึกถึง
คุณของพระศาสดา
คุณของพระศาสดา
ขอน้อมกราบสักการะบูชา
ขอน้อมกราบสักการะบูชา
ระลึกถึง
ระลึกถึง
พระธรรมคำสั่งสอน
พระธรรมคำสั่งสอน
ของพระศาสดา
ของพระศาสดา
น้อมกราบสักการะบูชา
น้อมสักการะบูชา
ระลึกถึง
ระลึกถึง
พระสงฆ์
พระสงฆ์
ผู้สืบต่อ
ผู้สืบต่อ
พระธรรมวินั
พระธรรมวินัย
ย ของพระศาสดา
ของพระศาสดา
ระลึกถึง
ระลึกถึง
ความไม่เที่ยงแท้แน่นอน
ความไม่เที่ยงแท้แน่นอน
ของสังขาร
ของสังขาร
ในการเกิดแก่เจ็บตาย
ในการเกิดแก่เจ็บตาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จะพิจารณา
จะพิจารณา
เพื่อยังความไม่ประมาท
เพื่อยังความไม่ประมาท
ในสังขารนี้
ในสังขารนี้
ในการประพฤติปฏิบัติ
ในการประพฤติปฏิ